ก็ ถึงแล้วเขาเรียกอะไรนะถ้ำพญานคร อืม ร้านเจ๊ซิม เออเจ๊ซิม
ค่ะ
สวัสดี พระเอกไปไหน
จ๋า
พระเอก
อยู่นั่นแหละค่ะ
พระเอกขายอะไร
นู่นแหละ
ฮัลโหล พา
ก็จำได้เปล่า
โอ้ยจำได้สิจำไม่ได้
แล้วจะพ่อ
<laughs> สวัสดีครับ
พ่อตีใหญ่
อือหือ
ใหญ่มาเนี่ย
ฮะ พาหลาน
ตอนเช้า
พา โอ้เพิ่งกินข้าวเช้า
ครับ
คนรวยก็อย่างนี้แหละ
อือฮึ
เพื่อจะได้กินข้าว
ใช่สายเช้ามานับประตัง
เออใช่ใช่ใช่แล้วแต่ตังค์อย่างเดียว เออ
เดินไปไหนมา
พาหลานไป
ที่มาชุดที่ว่าห้าลำนี่เหรอ
เปล่าเปล่ามาเนี่ยมาสี่ห้าคนเนี่ยกับหลานเนี่ย
อ๋อ ขอห้าบาท
เดี๋ยว
สบายดีนะได้เจอกันนะ
โหตอนนี้ น่ากลัวเออ <laughs> ไม่ได้มาเลยอะ
วันเจอได้เจอในโลตัสเออไม่ใช่นี่วะ
เออคล้ายๆอ่ะ
เพื่อ คล้าย
มีคนคล้ายๆอยู่คนหนึ่งปรานบุรีอะเขาขายเสื้อผ้า
ๆอืม
คนทักผิดเรื่อย ไว้ผมไว้หนวด คล้ายๆกันเลยอ่ะ
อ่ะแล้วพี่อยู่ที่ไหนล่ะ
อยู่ปานนั่นแหละอยู่โลตัสนั่นแหละแถวใกล้ๆเนี่ย
เออ
อืม
วีโอสี่
สี่สิบ
สี่สิบบาทสี่สี่จ้ะ
จะทำอะไรแล้วตอนเนี้ย
ก็ ทำ ทำเกี่ยวกับพวกถ่ายสารคดี ทำพวก YouTube อ่ะ YouTube ไม่แน่ออนทัวร์ เปิด Wi-Fi ป่ะที่เนี่ย
มี
เปิดดูในไม่แน่ออนทัวร์ ก็ไปนี่กำลังจะไปพม่าไงเดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งพม่าไปถ่าย
เลย
ถ่ายแล้วก็ออก YouTube ก็ Google สิงคโปร์เขาจ่ายเงินให้
นี่ถ่ายด้วยหรือไง
เออนี่ก็ถ่ายอยู่เนี่ยโฆษณาร้านให้เรียบร้อย
เลย
อืม ร้านเจ๊ซิม อืม พา ลูกพาเมียมาเที่ยว
ไปพม่าสาวพม่าพาพาเขาคนนึง
เออ <laughs> ชอบสาวมาก
เออนี่ก็มีห้องน้ำ
ฮะเออนั่นแหละห้องน้ำลงไปเข้าห้องนั้นน่ะ
เนี่ยตรงนี้มันจะมีทางขึ้นอยู่เนี่ยขึ้นถ้ำ
อืม
ข้ามเขาก่อนนะนะ
เขาห้ามคนท้องแก่ไป เออไปไม่ได้หรอก ใครจะเดินไหว โอ้โหคนเที่ยวเยอะกันไว้วันนี้วันธรรมดาแท้ๆเนี่ยรถบานเลยเนี่ย
พวกนี้โรงเรียนปิดเทอมอะ
อ๋อเหรอ โรงเรียนปิดเทอมแล้วเหรอ
ปิดเทอมแล้วอะ
อ๋อ ไม่รู้เลยนี่ว่าโรงเรียนเขาปิดเขาปิด เดือนนี้เดือน
ตุลาเอยตุลา
ตุลาตุลาแล้วอืมตุลาแล้วก็เข้าหนาวพฤศจิกา ตุลาพฤศจิกา ครับบริเวณถ้ำพญานคร ถ้ำพญานคร ร้านนี้ก็ร้าน เจซิมอืม กินข้าวที่นี่ครับเป็นประจำเลย กะเพราหมูหมึกกุ้ง วันนี้ก็ไม่ค่อยเงียบนะครับบริเวณนี้ก็มี จอดรถฟรี ร้านยอดแก้ว แต่เราไม่ เราจอดร้านเจซิม เจซิมซีฟู้ด เราเราจอดรถฟรีร้านเจซิม <laughs>
โอลาปูปูเป็นหินลานปูหิน
เอ่อ ปูหิน เออ ถ้าเข้ามาท่านไม่เลี้ยวเลยนี่นะฮะก็จะ ชนกับร้านเจซิมพอดีเป็นร้านอาหารที่ ราคายุติธรรม แล้วก็มีของฝากมากมาย ท่านสามารถที่จะมาเลือก ซื้อของที่ระลึกต่างๆโอ้โหอันนี้ หอยแมงภู่แต่เอาหอยมุกมาทำนะ โอ้โหสวยมากเลยนะเนี่ย เหมือนอัญมณีเลยแวววาวเป็นมุก สวย มันมีไข่ อันนี้เป็นของดีสามร้อยยอด หินพระธาตุ คนสามร้อยยอดคนปราณบุรี คนประจวบก็จะรู้จัก หินพระธาตุที่ สามร้อยยอด ปู่สามร้อยยอด กินปลานี่เราถึงได้ฉลาดนี่กินปลาทูทุกวัน อืม โอ้สวยจริงๆ ไม่แก่เลยนะ ไม่เจอกันตั้งหลายปีเนี่ย
หนุ่มเหมือนเดิมนะ
อืม ไม่เจอกันต้องมีกี่ปีได้
ไม่เคยข้ามเรือเลยอะมา
<coughs> ปีที่แล้วมาไม่ใช่เลย
<laughs> ปีที่แล้วยังมากินไปสี่ร้อยเลย
อ่า จำตังค์ได้เรากินไปสี่ร้อย
เออ เออ มาสองคนกับเมียนะปีที่แล้วจำได้ไหมเมียคนนี้เปล่าไม่รู้
อืม
คนผมยาวนี่นี่ผมสั้น
ไม่ไม่น่าไม่น่าจะใช่
ข้าวไม่ขำซะแล้วกู
คนที่แล้วที่หมาน่ะสวยกว่านี้
เคยเจอเผาแล้วกู กุ้งเผา เรียบร้อย
<laughs>
อืม ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในไม่แน่ออนทัวร์เดินคุยลุยถ่ายครับ โดยลุงใหญ่ใจดี เก้าสิบสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ โรงแรมผาสุกปราณบุรี ให้ดูรอบๆ บริเวณนี้คือบางปู ฮะ บางปู อืม บางปูครับ วันนี้ก็ ตกลง เดี๋ยวลง ขับรถไปรับข้างใน <laughs> จะไปดูทางขึ้น ไม่มีปัญญาไปหรอกวันนี้ เสียเวลาไปพม่าดีกว่า